สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับนะมาลุยกับสามพุทธาคมพี่ชายนะครับสามพุทธาคมนะจะ EP เช้านี้นะครับก็จะเป็นตอนที่4นะครับนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวจัดการนะฮะให้รับพี่ๆได้รับชมนะฮะสวยๆกันได้เลยนะครับนะหากชอบถูกใจองค์ไหนนะครับหรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID Line ผมได้เลยนะครับนะฮะหรือโทรสอบถามได้ทางเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะเบอร์กับ ID Line นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับพี่ๆนะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับสำหรับมาพี่ๆที่ขึ้นมาใหม่นะครับนะ เพจเราจะเปิดให้บูชากันแบบเห็นเลยนะพี่นะเราชอบถูกใจองค์ไหนเราก็ค่อยปิดกันเข้ามาได้นะครับนะยังไงก็ฝากช่วยอุดหนุนน้องด้วยแล้วกันนะครับน้องเพจน้องจะมีความเสี่ยงสุดแล้วพี่นะถ้าพอเปิดทุกองค์เลยให้เลือกทุกองค์เลยนะครับนะ มาฮะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยครับนะรายการที่1นะครับพี่ๆนะ รายการที่1น้องเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมนจินดามณีมงคล108องค์ทองกำไลทองคู่นะฮะอีกหนึ่งรายการยอดนิยมครับเนื้อจินดามณีพี่นะฮะนี่พี่ๆจับจองกันไปเยอะมากนะครับสำหรับเนื้อนี้นะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข34พี่ชายนี่ฮะรายการนี้3พุทธาคมนะฮะ นะหนุมานแผงฤทธิ์ครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทนะครับนะได้บูชาแบบ สวยๆนะครับนะไปได้เลยนะครับ รายการที่2ครับนี่โอ้โหรายการที่2เปิดมารายการนี้พญาพาลีแผงฤทธิ์หน้ากากทองเต็มแผ่นครับ นี่ฝังตะกรุดเงิน6ดอกนะฝังจีวรสามพุทธาคมสายสิญจน์หมุดนะฝังเหล็กไหลสุวรรณฤชานี่ฮะ โอ้โห รายการนี้ มวลสารแน่นนะฮะมวลสารแน่นๆเลยรายการนี้แบ่งปันที่600บาทนะครับนี่ดูตะกรุดเงินด้านหลังพี่นะจัดเต็มพี่องค์นี้600บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนั้นรายการถัดไปพี่ชายนะเป็นรายการที่3รายการที่3เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อมนดิลราชนะฮะสะกดทับองค์แดงนะฮะฝังตะกรุดเงิน6ดอกจีวรสามพุทธาคมนะฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวฮะ นี่ฮะโอ้โหนะรายการนี้เอาไปฮะตะกรุดเงิน6ดอกนะครับรายการนี้ผมขอ450บาทครับรายการที่3ต่อมาครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีมวลสารท่าตะแบงองค์อกฝังเหล็กไหลสุวรรณราชานะฮะกำไรทองคู่โรยมวลสารว่านสาวหลงพี่ นี่ฮะสวยงามนะเลขค้นเบอร์หมายเลข17ครับรายการที่4นะฮะรายการนี้เอาไป300นะฮะ300บาทพอนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธคมนะครับมงคล108อกทองตะกรุดทอง3ดอกป้ายรวยทองหลังฝังตะกรุดอีก3ดอกครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข10ครับรายการนี้นะครับเอาไป300บาทพอครับพี่ชายนะครับได้บูชาสวยๆกันไปเลยนะรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่260บาทได้เลยมั้งพี่นะฮะค่าส่งอีกนะพี่นะคือองค์ไหนที่เป็น300น้องคิดเท่าทุนเด้อนะฮะองค์ไหนที่เป็น300น้องคิดเท่าทุนนะครับยกคู่ให้500ได้นะเฉพาะองค์ที่300นะพี่นะ นี่ก็คือเท่าทุนเลยนะฮะแบบไม่ใช่กำไรเลยนะ ต่อมาฮะรายการที่6รายการนี้มนต์ประการปราบไพลีหน้ากากทองแดงเถื่อนฝังจีวร3พุทธาคมหรือ3เกจิฮะ สายสิญจน์มุนนะตะกรุดทอง6ดอกครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข46ครับรายการนี้สวยจริงนะฮะ หน้ากากครับรายการนี้รายการหน้ากากขอแบ่งปันที่ราคาเดิมครับนะ500บาทนะครับ500บาทนะครับรายการที่6รายการที่7ครับมาลุยกันพี่นะรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อนิพการหน้ากากทองฝังตะกรุด6ดอกครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข42ครับรายการนี้แบ่งปันที่500บาทเหมือนเดิมพี่500บาทเหมือนเดิมพี่ชายรายการหน้ากากนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่8ฮะ รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคล108ผงน้ำมันเนี่ย นี่ฮะจีวรทองคู่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวองค์นี้ผมขอที่350บาทนะว่าองค์นี้ผมขอให้เลข8หน่อยขออีก50เป็น350บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ รายการที่8เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนินทราชองค์จินดามณีนะครับนี่ตะกรุด6ดอกนี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข34ครับ38หรือ34 38นะฮะนี่ ตะกรุดเงิน6ดอกนี่ครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะองค์นี้นะ รายการนี้นะครับประมาณนี้นะพี่นะ นี่ฮะ ผมขอองค์นี้นะแบ่งปันพี่ที่350บาทนะครับ350บาทนะพี่นะ นี่ ไม่มีพลอยแดงนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9ฮะ รายการที่9ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงมวลสารดำคลัมพีหมุดนะชานหมากตะกรุดทอง3ดอกฮะ เลขค้นเบอร์เลข45ครับรายการนี้เอาไป300บาทนะครับรายการที่10ครับ รายการที่11นะครับเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมน นินพลานอนนะฮะหน้ากากทองแดงเถื่อนฝั่งตะกรุด6ดอกฝั่งที่วอสายสิญจน์นะฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์12ครับรายการที่11นะครับรายการนี้แบ่งปันที่500บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการหน้ากากนะครับรายการหน้ากากยกคู่ได้นะพี่นะยกคู่800บาทได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่12ฮะ โอ้โห12มาเป็นเนื้อไม้พยุงฮะ นี่ฮะฝั่งเพชรเซอร์ไพรส์เลขนะฮะ รายการที่เลขโค้ดเบอร์39ครับไม้พยุงนะฮะขอแบ่งปันพี่ๆที่400บาทนะครับ400บาทนะครับรายการที่12นะครับ รายการที่13ครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จมวลสารท่าสะแบงฮะอกเพชรนะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข34ครับรายการนี้ขอที่300บาทครับรายการที่13ต่อมาครับรายการที่14ฮะ รายการที่14รายการนี้ masterpiece ครับทยบนะไพลีอกหน้าน้ำเงินนะครับ ป้ายโรยทองตะกรุดทอง9ดอกกำไลทองคำคู่โอ้โห นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เลข45ครับรายการนี้เอาไป800บาทนะครับเอาไป800บาทครับพี่ชายนะครับนะรายการที่14ต่อมาครับรายการที่15ครับ รายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงมวลสารคัมภีร์ใบลานหมุดณหน้าแผ่นเงินหน้าข้าวหลามตัดนะฮะตะกรุดทอง4ดอกครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวอ่ะพี่นะฮะ3ตัวเดียวฮะรายการนี้โอ้โหสวยๆนะรายการนี้ขอ350บาทพี่ชายรายการที่15ครับมีแผ่นเงินตรงท้องนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่16ฮะ โอ้โห รายการที่6ฮะรายการนี้เป็นเนื้อ จินดามณีมนนะครับมงคล108หมุดณจีวรสายสิญจน์ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข24ครับรายการนี้ครับนะแบ่งปันที่300บาทนะครับรายการที่16เนี่ยฮะ ต่อมารายการที่17ครับโอ้โห17เปิดมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece นะฮะกำไลทองคำคู่ตะกรุดทองอีก9ดอกครับฝังจีวรสายสิญจน์นะครับ3เกจิคณาจารย์เลข code number หมายเลข19ครับกำไลทองคำคู่ฮะรายการนี้ไปที่800บาทเหมือนเดิมพี่ชาย800บาทเหมือนเดิมครับกำไลทองคำคู่นะครับรายการ top พี่ชายนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่18ฮะ รายการที่18รายการที่เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีนะฮะ เลข code number หมายเลข10ฮะ เลข code number หมายเลข10ครับรายการนี้แบ่งไปให้พี่ที่300บาทนะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19ฮะ รายการที่19เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมวลสารผงคลัมพีมวลสารท่าตะแบงอกฝังเหล็กไหลครับเลข code number หมายเลข8ตัวเดียวฮะรายการนี้ขอ350บาทครับรายการที่19ต่อมาครับรายการที่20ครับ รายการที่20ครับเปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหรายการนี้มนต์ปราบการนะฮะปราบไพลีหน้ากากทองจีวร3พุทธาคมตะกรุด6ดอกพี่ชายรายการนี้เลขโค้ดเบอร์42ครับนะองค์นี้500บาทครับ500บาทครับรายการที่20นะครับนะสำหรับวันนี้ก็มี20รายการเหมือนเดิมพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ